สวัสดีเพื่อนๆ ป้านัทอยู่นอกบ้าน พามาอาบแดด <laughs> ก็ เห็นว่าแดดมันออกก็เลยออกมาดูหญ้าดูหญ้าเนี่ยดูหญ้า ไอ้ที่ถอนหญ้าป้าก็ไม่รู้ไปไหน มันมี หญ้าที่เราไม่ต้องการนะมันจะขึ้นมาไวมากเลยนะ เอ้ย เขาเรียกว่ากลับกล้องไม่เป็นด้วยนะ หญ้าโลวทัน บ้านเราน่าจะชื่อว่าฟันสิงโตหน้ามืดจังหัน หลังให้ตะวันหน้ามืดมากเลย ตะวันไม่ได้อยู่สูงนะพี่น้องถ้าป้ายืนอย่างนี้ใช่ไหมยืนตรงๆอย่างเงี้ย ตะวันมันจะอยู่เนี่ย มันจะอยู่ประมาณคิ้วป้าเนี่ยพอป้าทำอย่างนี้ปุ๊บมันเข้าตา ทำอย่างเงี้ยมันเข้าตา แต่ถ้าอย่างนี้มันไม่เข้าตาเนี่ย แต่ถ้าอย่างเงี้ย เข้าตา ตะวันมันอยู่ต่ำมากเลย รอยขุดนี่ก็ยังมีทุกวันไม่รู้อะไรขุดเพื่อนๆ ป้ากุ้มใจกับรอยขุดนี่แหละ ขุดไม่ขุดเปล่านะ อันนี้สตรอเบอรี่นะ เนี่ยเอาซะตายหมดเลยเนี่ยโอ้โห งงอะ ตายหมดเลยเนี่ย มันขุดซะรากกระจายเลยป้าเอาดินมาถมใหม่นะ มันขุดซะรากขึ้นมาบนดินน่ะขึ้นมาข้างบนน่ะ ก็ไม่รู้ว่า หนูหรือเปล่า แต่ถ้าหนูมันจะตัวใหญ่ขนาดนี้เหรอ ให้ดูก็คงไม่เห็นนะ อันนี้ป้าไม่ได้กบนะ เพราะกบทุกวันมันก็มาขุดทุกวัน คิดว่ามันน่าจะออกมาจากใต้ถุนบ้านนี่แหละ อู้เริ่มหนาวแล้วนะ ลมแล้วหนาวมีแมงเต่าทองเหมือนบ้านเราด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมเนาะเนี่ย อาจจะไม่เห็นเนาะ เหมือนเลยอะ แบบเดียวกันเลย มากินไอ้ <laughs> เดี๋ยว หาออกจากแดดก่อน เอาไปไหนแล้วล่ะ เนี่ย เหมือนไหม เดี๋ยวปล่อยลงไปก่อนเหมือนกันเลยอ่ะ ปล่อยลงไปแล้วนะไม่ได้ฆ่าเขานะ ดอกหญ้าป้ามุมนู้นก็กำลังบานเลย ดอกหญ้านะไม่ใช่ดอกไม้ ดอกไม้เพิ่งจะแตกหน่อ ดอกหญ้ามันจะมาก่อน สีขาวๆนะเห็นไหมหนอ อันนั้นคือหญ้านะ ส่วนดอกไม้ยังไม่มา ดอกไม้มันแตกหน่ออีกใช้เวลาสักพัก เพิ่งจะหลุดพ้นจากหิมะ เดินบนหญ้านะสบายๆนะ แต่อาทิตย์หน้าเดี๋ยวก็ต้องตัดนะ